นี้นะครับเราจะทำพิธีหลอมมวลสารครับอันแรกนี่เป็นพระกิ่งนะฮะ แล้วก็เป็นเนื้อเงินแท้นะครับนี่ เนื้อเงินแท้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเหรียญแท้ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ เหรียญแท้ของหลวงปู่โต๊ะสองเหรียญกลมกลางแล้วก็พัดยศนะครับ เป็นชนวนมวลสารนะครับนี่คือชนวนนี้เป็นชนวนพระแท้แล้วก็นี่คือทองคำแท้นะครับ ทองคำแท้ครับ แล้วที่อีกอันนี้เป็นเบ้า หล่อศีรษะนะครับที่หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทอง อันนี้คือจะเป็นแท่งชนวนมวลสารของรุ่นปลดหนี้99 ครับ นี่คือแท่ง
นี่มันเซนครึ่ง กว้างเซนครึ่งนะเนี่ย